การเสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนพยุหายาตราทางชลมารคที่กอบด้วยศิลปะในท่วงท่าการพายเรืออย่างพร้อมเพรียงสง่างามตลอดจนศิลปะในการประพันธ์การร้องบทเห่ที่มีถ้อยคำและท่วงทำนองอันไพเราะก้องกังวานจึงเป็นการสะท้อนภาพวัฒนธรรมอันงดงามที่สืบเนื่องมาจากอดีตถึงปัจจุบันสมัยนับเป็นมรดกวัฒนธรรมอันล้ำค่าของแผ่นดิน
การให้จังหวะแก่ฝีพายให้พายตามจังหวะทำนองเพื่อให้เรือแล่นไปอย่างเป็นระเบียบสวยงามและพร้อมเพรียงกันที่เรียกว่าการเห่เรือเป็นสิ่งสำคัญประการหนึ่งของขบวนพยุหยาตราทางชลมารค คำประพันธ์สำหรับใช้เป็นแบบอย่างของบทเห่เรือเก่าที่สุดที่เหลือเป็นหลักฐานสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้คือกาพย์เห่เรือ บทพระนิพนธ์เจ้าฟ้าธรรมธิเบศรชัยเชษฐสุริยวงศ์หรือที่ออกพระนามกันทั่วไปว่าเจ้าฟ้ากุ้งในสมัยอยุธยาตอนปลาย ในสมัยรัตนโกสินทร์ตั้งแต่ครั้งรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวปรากฏหลักฐานการนำบทเห่เรือทั้งที่มีมาแต่เดิมและประพันธ์ขึ้นใหม่มาใช้ในการเสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเนื่องในการพระราชพิธีต่างๆสืบมา เมื่อเรือพระที่นั่งทรงเริ่มออกจากฉนวนประจำท่ามาเข้าขบวนพนักงานต้นเสียงเห่ก็จะขึ้นต้นเกริ่นเห่เป็นทำนองตามเนื้อความในโคลงสี่สุภาพจึงมักเรียกว่าเกริ่นโคลงเป็นการให้สัญญาณเตือนฝีพายให้อยู่ในท่าเตรียมพร้อมเมื่อจบเกริ่นโคลงเรือพระที่นั่งทรงก็เข้าที่และพร้อมเคลื่อนตามขบวนได้พนักงานนำเห่จึงเริ่มการเห่ตามทำนองได้แก่ช้าละวะเห่มูลละเห่และสวะเห่ ช้าละวะเห่หรือในการเห่เรือเล่นเรียกว่าเห่ช้าเป็นทำนองที่ใช้เริ่มต้นการเห่มีจังหวะท่วงทำนองไพเราะถือเป็นการให้สัญญาณเริ่มต้นเคลื่อนเรือในขบวนทุกลำไปพร้อมกันอย่างช้าๆโดยบทเห่ที่ใช้ทำนองช้าละวะเห่คือกาบยานี สองถึงสาม บทแรกของกาบเห่เรือ
ปวง
มูลเห่หรือในการเห่เรือเล่นเรียกว่าเห่เร็วเป็นการเห่ในจังหวะกระชั้นกระชับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงอธิบายไว้ในตำนานเห่เรือว่า มูลเห่คงหมายถึงการเห่เป็นพื้นใช้ขณะพายเรือทวนน้ำต้องพายหนักแรงจึงพายจังหวะเร็วขึ้นและใช้เห่ทำนองเร็วการเห่ทำนองมูลเห่นี้เป็นทำนองที่ใช้ขณะเดินทางไปเรื่อยๆเป็นทำนองยืนพื้นพนักงานเห่จะร้องตามบทเห่เป็นทำนองแล้วฝีพายจะรับตลอดมูลเห่จึงเป็นทำนองที่สนุกสนานใช้ประกอบการพายพาขบวนเรือไปจนเกือบถึงที่หมาย
พระ เอ๋ย พระ พาน กล่าว ทุก คำเช้าไทยชื่น ช่ำ
สวะเห่เป็นการเห่เมื่อใกล้จะถึงที่หมายพนักงานนำเห่และพลพายจะต้องจำทำนองและเนื้อความให้แม่นยำเพราะต้องใช้ปฏิภาณคะเนระยะทางและใช้เสียงสั้นยาวให้เหมาะแก่สถานการณ์นับว่าเป็นการเห่ที่ยากที่สุดแต่แสดงความสง่างามของขบวนเรือได้เป็นอย่างดี การเสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคที่กอบด้วยศิลปะในท่วงท่าการพายเรืออย่างพร้อมเพรียงสง่างามตลอดจนศิลปะในการประพันธ์การร้องบทเห่ที่มีถ้อยคำและท่วงทำนองอันไพเราะก้องกังวาน จึงสะท้อนภาพวัฒนธรรมอันงดงามที่สืบเนื่องมาจากอดีตถึงปัจจุบันสมัยนับเป็นมรดกวัฒนธรรมอันล้ำค่าของแผ่นดิน